สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับครูจักรจันทร์นะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่1ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนสระเอียค่ะ เด็กๆหยิบหนังสืออ่านออกเขียนได้นะคะ แล้วก็เปิดไปที่บทที่ 17 ค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เราจะมาเริ่ม สระเอียกันค่ะ สระเอียนะคะ จะประกอบด้วย 3 ส่วนค่ะ คือสระเอ วางไว้หรือเขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะต้น สระอี จะเขียนไว้ด้านบนพยัญชนะต้น แล้วก็ตัวยอยักษ์ออกเสียงยอนะคะ เขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้น เด็กๆดูตรงนี้นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ สระเออยู่ตรงหน้า และมีขีดตรงกลาง ขีดตรงนี้ก็คือเอาพยัญชนะต้นเนี่ยมาเติมตรงนี้ แล้วก็เขียนสระอีอยู่ด้านบนและตามด้วยยอยักษ์นะคะ อย่างเช่นคำว่า เปีย เจีย เวีย เด็กๆพอจะเข้าใจนะคะ เราไปดูตัวอย่างการเขียนสระเอียค่ะ วิธีการเขียนสระเอียนะคะก็คือ เริ่มต้นด้วยการเขียนสระเอ ขมวดหัวกลมๆแล้วลากตรงขึ้นไป จากนั้นเขียนพยัญชนะต้นไว้ตรงที่มีสัญลักษณ์เครื่องหมายขีดตรงนี้ เขียน พยัญชนะต้นแล้วเราก็จะเขียนสระอีนะคะ ขีดขึ้นไป แล้วก็ขีดลงมา ตามด้วย ยอยักษ์นะคะ เขียนเป็นยอยักษ์ ไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ เราจะเรียกมันว่าสระเอียนะคะ เด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เปิดหนังสืออ่านออกเขียนได้ในบทที่ 17 หนูเปียค่ะ เปิดแล้วนะคะ เรามาฝึกอ่านบทกลอนพร้อมกับครูนะคะ หนูมาไว้ผมเปีย หนูมาไว้ผมเปีย อย่างัวเงียเสียเวลา หนูมีมาคอยท่า เร็วหนูมาอย่าหน้าเสีย หนูมีเขาแวะมา ชวนตามหาไก่ตัวเมีย สีเทาตัวเตี้ยเตี้ย ไก่ตัวเมียตัวสีเทา เด็กๆอ่านพร้อมกันอีกรอบค่ะ หนูมาไว้ผมเปีย หนูมาไว้ผมเปีย อย่างัวเงียเสียเวลา หนูมีมาคอยท่า เร็วหนูมาอย่าหน้าเสีย หนูมีเขาแวะมา ชวนตามหาไก่ตัวเมีย สีเทาตัวเตี้ยเตี้ย ไก่ตัวเมียตัวสีเทา เก่งมากค่ะ เด็กๆอ่านจบแล้ว ตอบครูได้ไหมคะว่าในนี้มีใครที่ไว้ผมเปีย เด็กคนไหนไว้ผมเปียคะ เก่งมากค่ะ หนูมา หนูมานะคะ เป็นคนไว้ผมเปีย และเอในนี้ แล้วในนี้มีเด็กๆกี่คนคะ มี2คนค่ะ เก่งมากก็คือหนูมากับหนูมี เอแล้ว หนูมีมาชวนหนูมาไปทำอะไรคะ หนูมีชวนหนูมาไปตามหาไก่ ไก่ตัวนี้เป็นไก่ตัวเมีย แล้วไก่ตัวเมียตัวนี้มีสีอะไรคะ ใครตอบได้ไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ ไก่ตัวเมียนี้มีสีเทา ลักษณะของไก่ตัวเมียตัวนี้มีลักษณะอย่างไรคะ ถูกต้องค่ะ ไก่ตัวเมียนี้มีสีเทาลักษณะตัวเตี้ยเตี้ยนั่นเองค่ะ เด็กๆเก่งมากค่ะ เด็กๆลองสังเกตสิคะว่า ในบทกลอนนี้มีคำไหนบ้างที่ประสมด้วยสระเอีย เรามาสังเกตแล้วก็วงพร้อมกันนะคะ วงล้อมรอบคำที่ประสมด้วยสระเอียค่ะ เรามาดูแถวแรกค่ะ หนูมาไว้ผมเปีย มีไหมคะ มีคำว่า เปีย อย่างงัวเงียเสียเวลา มีคำว่า เงียกับคำว่าเสียนะคะ ที่ประสมด้วยสระเอียก็คือ เริ่มต้นด้วยสระเออยู่ข้างหน้า ขีดตรงกลางนี้เมื่อกี้ครูบอกว่าให้เติมพยัญชนะต้นลงไป แล้วเขียนสระอีไว้ข้างบนตามด้วยตัวยอยักษ์นะคะ เขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะต้นนะคะ เป็นสระเอีย ต่อไปแถวต่อไปค่ะ หนูมีมาคอยท่ามีไหมคะ เร็วหนูนาอย่าหน้าเสีย คำว่าเสียตรงนี้นะคะ ต่อไป หนูมีเขาแวะมา ชวนตามหาไก่ตัวเมีย คำว่าเมีย สีเทาตัวเตี้ยเตี้ย คำว่า เตี้ยเตี้ย ไก่ตัว คำว่าเมียนะคะ ตัวสีเทานะคะ เด็กๆก็วงใช้ดินสอหรือสีก็ได้ค่ะ วงล้อมรอบคำที่ประสมด้วยสระเอียนะคะ ต่อไปค่ะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำและอ่านออกเสียงคำกันค่ะ พร้อมแล้วนะคะ เวลาเด็กๆอ่านให้อ่านไปตามแนวนอนนะคะ ไม่ใช่อ่านลงมาเป็นแนวตั้งนะคะ อ่านคำที่ผสม อ่านสะกดคำก่อนแล้วก็ตามด้วยอ่านออกเสียงนะคะ พร้อมแล้วเรามาอ่านตามครูค่ะ งอ เอีย เงีย งัวเงีย ตาสี ทำงัวเงีย สอเอียเสีย เสียเวลา ตาสีทำเสียเวลา มอเอียเมีย มีเมีย ตาสี มีเมียดี เมียแกมี วิธี ดีดี เมียแก พาชะนี มาสีซอ ตาสี แกไปทำนา เวลา 8 นาฬิกา เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่าน ออกเสียงและอ่านสะกดคำนะคะ อ่านให้คล่อง อ่านแล้วจำให้ได้ว่า คำที่ประสมสระเอียนั้นมีคำไหนบ้าง ต่อไปเรามาฝึกอ่านสะกดคำค่ะ คำแรก เลีย สะกดว่า ลอเอียเลีย เปีย สะกดว่า ปอเอียเปีย เอีย สะกดว่า อเอียเอีย เพลีย สะกดว่า พอลอเอียเพลีย เจีย สะกดว่า จอเอียเจีย เด็กๆอย่าลืมฝึกอ่านและฝึกเขียนสะกดคำนะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านออกเสียงคำกันค่ะ คำแรก เสีย เลีย เตี้ย เบี้ย เปีย เงีย เจีย เอีย เขี่ย เฮีย เขีย เตีย เพลีย เชีย เบีย เรามาฝึกอ่านอีกรอบค่ะ เสีย เลีย เตี้ย เบี้ย เปีย เงีย เจีย เอีย เขี่ย เฮีย เขีย เตีย เพลีย เชีย เบีย เด็กๆต้องหมั่นฝึกฝนและทบทวนการอ่านนะคะ อ่านบทไหนได้แล้วก็ยังต้องฝึกอ่านอีกค่ะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้ว เรามาทบทวนการฝึกอ่านและฝึกเขียนด้วยการทำแบบฝึกหัดกันนะคะ แบบฝึกหัดที่ 1 ค่ะ ให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วระบายสีนะคะ คำแรกค่ะ คำว่าเปีย เห็นไหมคะ เด็กๆไว้ผมเปีย ต่อไปคำที่สอง คำว่าเสีย รถเสียนะคะ คำที่สาม คำว่าเลีย แมวกำลังเลียผมตัวเองนะคะ ต่อไปข้างล่างเขียนตามรอยแล้วหัดอ่าน คำแรกนะคะ ปอเอียเปีย สอเอียเสีย ลอเอียเลีย งอเอียเงีย จอเอียเจีย ดอเอียเดีย ตอเอียเตีย นอเอียเนีย ฮอเอียเฮีย มอเอียเมีย เข้าใจแล้วเด็กๆทำแบบฝึกหัดค่ะ ต่อไปยังเป็นแบบฝึกหัดที่1นะคะ แบบฝึกหัดที่1เราจะทำในเล่มอ่านออกเขียนได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นแบบฝึกหัดที่1นะต่อไป ให้นำคำที่กำหนดให้เขียนเรียงกันแล้วหัดอ่านนะคะ เด็กๆจะเห็นว่าในนี้มีอยู่ด้วยกัน2คำ แล้วเรานำมาเรียงต่อกัน คล้ายกับประโยค2ส่วนที่เราได้เรียนไปแล้วนะคะ เรามาดูคำแรกค่ะคำว่าเสียใจ นะเด็กๆก็นำมาเขียน ต่อไปตัวเมีย เลียขา งัวเงีย นำมาเขียนเรียงกันนะคะ แล้วหัดอ่าน ต่อไปค่ะข้างล่างนี้ให้เด็กๆหัดอ่านให้คล่องแล้วระบายสีดาวนะคะ เรามาฝึกอ่านกันค่ะ เมียตาสี แกมีวัว50ตัว ตาสีมัว งัวเงีย เมียมาหา แกโมโห ไปพา ชะนีมา เอากะลา พาชะนี มาสีซอ เด็กๆฝึกอ่านให้คล่องนะคะ เสร็จแล้วระบายสีรูปดาวค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่2นะคะ แบบฝึกหัดนี้ให้เด็กๆทำลงในสมุดของนักเรียนนะคะ ก็คือเล่มทอทหารนั่นเอง เรามาดูค่ะว่าครูให้ทำอะไร ให้นักเรียนนะคะ ให้เด็กๆนะคะนำคำที่กำหนดให้เขียนให้ตรงกับภาพ ที่ครูให้มานะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปเขียนเราต้องมาฝึกอ่านและจำคำให้ได้ก่อนค่ะว่าคำที่ครูให้มานั้นมีคำว่าอะไรบ้าง พร้อมแล้วนะคะ เด็กๆสังเกตคำและก็ฝึกอ่านตามครูด้วยค่ะ คำแรกค่ะคำว่า เตี้ย เปีย เสียใจ เลีย งัวเงีย นัวเนีย อีกรอบค่ะ เตี้ย เปีย เสียใจ เลีย งัวเงีย นัวเนีย เด็กๆสังเกตสิคะว่ารูปที่1เป็นรูปอะไรคะ รูปหน้าคนแล้วมีอะไรเอ่ย เปีย ผมเปียนะคะ ต่อไปภาพที่2เป็นภาพอะไรคะ ภาพแมวกับคนแมวกำลังทำอะไรอยู่เอ่ย ต่อไปค่ะ ภาพที่3โอ้เด็กๆกำลังทำอะไรคะ มี มัดผมจุกไว้ข้างบนด้วย เอามือถูหน้าถูตาใหญ่เลย เขากำลังทำอะไรเอ่ย เป็นลักษณะอาการแสดงว่าเขากำลังทำอะไรคะ ตื่นนอนใหม่ๆ ตื่นนอนใหม่ๆ เราก็จะมีลักษณะอาการเป็นอย่างไรคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ ทำอย่างไรเอ่ย ต่อไปค่ะ ในภาพมีเด็กๆ2คน เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชาย แล้วมีลูกศรชี้ลงมาที่ตัวเด็กผู้ชายตัวนี้ค่ะ เขามีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ใส่ให้ถูกต้องค่ะ ต่อไปเด็กผู้หญิงคนนี้ ร้องไห้ใหญ่เลย เขาทำไมเอ่ย ต่อไปค่ะ ภาพสุดท้าย กำลังชกมวยกัน เป็นกีฬานะคะ การชกมวยตรงนี้เป็นกีฬาชนิดหนึ่งนะคะ ไม่ได้ชกต่อยกันโดยที่เกิดการทะเลาะวิวาทนะคะ ในภาพนี้เป็นกีฬาการชกมวยนะคะ เด็กๆดูสิคะว่าทำอะไรคะ โอ้ชกกันแบบอีลุงตุงนางเลย เราเรียกว่าอะไรเอ่ย ถ้าเด็กๆได้แล้ว เข้าใจแล้วเด็กๆลงมือทำแบบฝึกหัดค่ะ ต่อไปเป็นแบบฝึกหัดที่3นะคะ แบบฝึกหัดนี้เราก็จะทำในสมุดของเด็กๆนะคะ ทำลงในเล่มทอทหารค่ะ ในนี้ให้เด็กๆอ่าน ครูมีคำให้ อ่านคำ อ่าน คำที่ เขียนสะกดคำนะคะ แล้วก็นำคำที่อ่านนี้เขียนลงในภาพให้ตรงกับภาพค่ะ คำแรกอ่านว่า ปอเอียเปีย เอ เขียนอย่างไรคะ เขียนลงไปในนี้ ต่อไปค่ะ ข้อที่2 สอเอียเสีย จอไอใจ เสียใจนะคะ ต่อไปข้อที่3 นออัวนัว นอเอียเนีย นัวเนีย เขียนลงในนี้ค่ะ ข้อที่4 ลอเอียเลีย เขียนลงไปค่ะ ข้อที่5ค่ะ มอเอียเมีย เขียนลงไปนะคะ ที่สำคัญเด็กๆต้องฝึกอ่าน และฝึกเขียนค่ะ ครั้งต่อไปเนี่ยครูจะให้มีการเขียนสะกดคำด้วยนะคะ เด็กๆเข้าใจแล้วทำแบบฝึกหัดค่ะ ต่อไปค่ะ เด็กๆมาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างในการทำแบบฝึกหัดที่2เมื่อกี้นะคะ ก็คือนำคำที่กำหนดให้เด็กๆเขียน และก็เขียนคำที่อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้ด้วย เขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็นำคำที่กำหนดให้นี้มาเขียนลงตามข้อให้ตรงกับรูปภาพ ซึ่งเราไม่ต้องเขียนหรือไม่ต้องวาดรูปนะคะ ข้อแรกเป็นเด็กไว้ผมเปีย เราก็นำคำที่เป็นคำว่าเปียนะคะ ต่อไปตัวอย่างที่แบบฝึกหัดที่ 3 เด็กๆก็ไม่ต้องวาดรูปเหมือนกันค่ะ แต่นำคำที่เขียนสะกดคำเนี่ยลงมาเขียน เช่นข้อที่ 1 ปอเอียเปีย เราได้แล้วเราเขียนสะกดคำลงไปแล้วเขียนคำอ่านว่าเปียนะคะ เด็กๆเข้าใจแล้วทำลงในแบบฝึกหัดนะคะสำหรับวิดีโอคลิปนี้สระเอียนะคะ ได้มีแบบฝึกหัด2ส่วนก็คือแบบฝึกหัดที่อยู่ในส่วนในเล่มอ่านออกเขียนได้ ซึ่งครูใช้คำว่าแบบฝึกหัดที่ 1 และก็แบบฝึกหัดที่ 2 ที่ 3 เราจะทำในสมุดเล่มทอทหารของเด็กๆนะคะ เด็กๆเข้าใจแล้วทำแบบฝึกหัดค่ะ และที่สำคัญที่สุดเด็กๆอย่าลืมทบทวนการอ่านให้คล่องนะคะ อ่านแล้วก็พยายามจำว่าคำที่เด็กๆอ่านนั้นมันเขียนว่าอย่างไร เพราะว่าเราจะนำคำเหล่านี้ไปเขียนตามคำบอกอีกครั้งค่ะสำหรับวิดีโอคลิปสระเอียนี้นะคะ ก็จะจบเท่านี้นะคะ เจอกับครูจักรจั่นใหม่ในวิดีโอคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ